สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถึงการดูดวงของชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาคือเดือน 5 นะคะ พฤษภาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 2021 ภาพรวมสถานการณ์การงานการเงินเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สีมงคลการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุม ประจำเดือนพฤษภาคมเดือน 5 นี้นะคะ เป็นอย่างไรเฉพาะดวงของชาวราศีกุมนะคะ ทีนี้เพื่อกันหมอวาดพูดสับสน หมอวาดจะใช้คำว่าชาวราศีกุมประจำเดือน 5 ก็คือเดือนพฤษภานั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมมีทั้งชายและมีทั้งหญิง มีทุกเพศและมีทุกวัยนะคะ มีทุกคนล้วนต่างที่ไปที่มาและต่างเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตา ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นคลิป General Reading นะคะ อ่านดวงแบบ Celtic Cross และเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งนะคะ เอาเป็นว่าฟังไว้พอเป็นแนวทางและใช้วิจารณญาณค่ะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งที่หมอว่าเตือนนะคะไพ่เตือนถ้าตรงกับอาชีพของคุณต้องระวังค่ะ คลิปนี้นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และไม่เกิดเลยก็ได้ หรือเกิดเพียงบางขนาดหรือว่าบางดวงชะตาที่ดวงสมพ้องนะคะ เขาเรียกว่า มันชงกันพอดีมันลิงก์กันพอดีในเรื่องของโชคชะตา คุณก็จะได้ดูดวงแบบคลิปนี้ไปเลยของชาวราศีกุมค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวแนะนำต้องทักถามเพื่อใช้วันเดือนปีเกิดที่เป็นตัวตนของคุณนักษัตรราศีประจำตัวของคุณนะคะ ก็จะได้ความชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดใจกว้างๆนะคะ ชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 เดือน 5 นี้ระมัดระวังเลยค่ะ ชาวราศีกุมดวงของความสุขภาพร่างกายทับดวงขอภาพรวมก่อนค่อยไปแยกเจาะการงานการเงินนะ แล้วก็ความรักนะคะ ในเรื่องนี้ภาพรวมเนี่ยมองแบบรวมๆแล้วให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วง 2 สัปดาห์แรกในเดือน 5 พฤษภานี้ 2 สัปดาห์แรกนะคะ ชาวราศีกุมระมัดระวังดูแลตัวเองออกกำลังกายหลีกไกลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยเพราะดวงของคุณอ่ะมันมีเกณฑ์แบบว่า ไพ่มันทับในเรื่องของการบาดเจ็บการล้มป่วย การเอ็นข้อต่อเนื้อหลังกล้ามเนื้ออักเสบคือความไม่สบายกาย นั่นแหละมันเกิดขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์แรก ต้องระมัดระวังค่ะนะคะ เรามาดูในเรื่องของ การงานกันก่อนแล้วกันนะคะ ภาพรวมการงานของชาวราศีกุมประจำเดือน 5 นี้ การงานไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังและปรารถนา เพราะในตำแหน่งของJudgment ก็คือไพ่แห่งโชคชะตา ไพ่แห่งการวางแผนเนี่ยมันตกในตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคของดวงชะตา ดังนั้นก็จะมีเกณฑ์ว่าชาวราศีกุมเนี่ยวางแผนหรือว่าวางแนวทางอะไรไว้เกี่ยวกับเดือน 5 เดือนพฤษภาว่าคุณจะทำนู่นทำนี่มันจะคุณยืดหยุ่นได้เลย มันจะมีโอกาสคาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรวนแปรนะคะตาม สถานการณ์ในเดือน 5 พฤษภาเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมวางแผนแผน 1 แผน 2 และแผน 3 เอาไว้ได้เลยนะคะ สุขภาพใครมั่นใจว่าตัวเองโคตรแข็งแรงออกกำลังกายล้มหมอนนอนเสื่อก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือคนในครอบครัวของเรานะคะ อาจจะไม่สบายกายไม่สบายใจก็ทำให้เรารู้สึกไม่โอเคเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพใน 2 สัปดาห์แรกแบบขีดเส้นสีแดงเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงร่างกายอุณหภูมิจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นต้องระวังใน 2 สัปดาห์แรกนะคะ ทีนี้การงานนะคะ การเดินทางการทำงานเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ของชาว ราศีกุมเนี่ยจะมีดวงชะตาในเรื่องของการ work at home นะคะ work from home ทำงานที่บ้านนะคะ หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้าน มีการ delivery มากขึ้น ใครตกงานก็จะทำผลิตภัณฑ์สินค้าในการ ตัวเองขับรถไปส่ง หรือว่ามี connection มีการติดต่อกับ ห้างร้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่ที่ขับรถส่งของเราอาจจะผลิตสินค้าแล้วก็ให้เขาไปส่งให้เรานะคะ จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในบางดวงชะตาที่มีแนวทางในเรื่องของการอยากทำงานที่บ้านออกจากงานนะคะ หรือว่า retire ออกมาจะมีการทำงานตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อที่จะทำธุรกิจ ภายใต้หลังคาบ้านของตัวเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ชาวราศีกุมมักจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของงานคือกิเลสคืออยากทำสิ่งนี้ ฉันชอบแบบนี้ใช่ค่ะ ไม่ผิดดีเริ่มต้นในสิ่งที่ชอบ แต่ คุณต้องมั่นใจว่าคุณทำแล้วไม่คิดเข้าข้างตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมเพราะมีไพ่ Devil แอบคิดเข้าข้างตัวเองว่ามันต้องอร่อย มันต้องขายดี มันต้องตั้งราคาสูงอะไรแบบนี้ขอให้ทำการตลาดดีๆด้วยอร่อยเราแต่ไม่อร่อยคนอื่นก็เป็นไปได้ หรือคนอื่นก็ทำแล้วเรามั่นใจว่าเราก็ทำได้ แต่ถ้าทำเยอะแล้วเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ เพราะตัวตนของคุณนั้น เขาเรียกว่าทำอะไรตามใจตัวเอง พอจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ทำตามใจ แต่ต้องวางแผน 2 แผน 3 เตรียมเอาไว้เลยว่าถ้าตัวนี้ขายไม่ดีตัวอื่นขายดี น่าจะมาเสริมทับ อันนี้จะช่วยได้นะคะไพ่ Death ไพ่ Devil ไพ่ Judgment ดวงจิตดวงวิญญาณเกิดขึ้นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกุมเดือนนี้จะเป็นเดือนที่บางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนาจะมีเกณฑ์รู้สึกว่าสนใจในเรื่องเครื่องรางของขลัง ถ้าคุณค้าขายเครื่องรางของขลังขายดีค่ะ ขายดีเวอร์เลย เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับคนตายนะคะ คือออกแนวแบบ ลึกๆหน่อย dark หน่อยเนี่ยชาวราศีกุมจะทำได้ดี พวกเกี่ยวกับเครื่องรางพวกนกตะกุ้มหรืออะไรนะที่แบบว่าคนคู่เสน่ห์ หรือว่า มนต์เสน่ห์อะไรต่างๆไม่ใช่เน้นพุทธคุณนะคะเป็นเน้นเรื่องของเสน่ห์ เมตตา เป็นเรื่องของขายกุมารอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณอันเนี้ย คนที่ทำมาค้าขายด้านนี้จะค่อนข้างมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นบูชาองค์พญาครุฑนะคะหรือว่าการทำบุญเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือ การแบบว่าจิตวิญญาณต่างๆบอกได้เลยว่าเป็นแนวเนี้ยนะคะไม่ใช่พระพุทธไม่ใช่องค์พระพุทธอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของงานที่โดดเด่นของชาวราศีกุมก่อนไปที่งานที่มีปัญหานะคะประจำเดือน5นี้นะคะชาวราศีกุมคนที่ทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับเอาเป็นว่างานเยอะงานยุ่งแล้วกันถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณได้ตังค์แต่ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของคุณเหนื่อยนะคะงานเกี่ยวกับเรื่องของนี่เลยค่ะเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตายนะคะคนทำมูลนิธิต่างๆโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพยาบาลองค์กรต่างๆที่เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลทั้งหมดการดูแลผู้ป่วยทั้งหมดงานเยอะงานหนักจนคุณจะป่วยได้ถ้าคุณเป็นพยาบาลคุณมีโอกาสป่วยได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแต่ก็ขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอบคุณด้วยเลยนะคะอีกธุรกิจหนึ่งนะคะทำงานเกี่ยวกับทนายว่าความศาลนะคะเจ้าหน้าที่ทางการเมืองถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเกี่ยวกับตำรวจนะคะจะมีงานเยอะขึ้นเอาจริงๆเยอะ24ชั่วโมงนะคะอาชีพหนึ่งนะคะที่จะโดดเด่นอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการ ค้าขายแล้วตัวเองสามารถ จัดส่งสินค้าได้ Delivery ได้สินค้าที่ขนส่งได้ธุรกิจนี้จะทำงานแล้วก็ทำเงินได้ดีค่ะอีกธุรกิจหนึ่งนะคะก็คือขายเครื่องรางของขลังด้านณเมตตาด้านเรียกลูกค้าด้านจิตวิญญาณองค์กุมารองค์เทพต่างๆจะค้าขายดีถ้าชาวราศีกุมทำนะคะทีนี้คือเป็นช่วงชีวิตเปลี่ยนนะคะเป็นช่วงเปลี่ยนเลยหลายๆเรื่อง2สัปดาห์แรกจะหนักหน่วงหน่อยนะคะอาชีพที่หมอว่าไม่ได้พูดถึงไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีหรือว่ามันจะดีอะไรนะคือมันเป็นภาพรวมซึ่งหมอว่าจะพูดเท่าที่หมอวาดมองเห็นก่อนในเวลานี้นะคะแล้วก็อาชีพที่อาจจะมีปัญหาคืออาชีพเกี่ยวกับชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่หว่านผลผลิตแล้วและผลผลิตเนี่ยจะต้องออกดอกออกผลในเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังเลยไม่เป็นไปตามคาดตั้งใจว่าต้นเนี้ยออกดอกออกผลทุเรียนจะออกมาเยอะอยู่ดีทำไมทุเรียนเนื้อฟีบอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าสวนผลไม้รากไม้ต่างๆที่มีการปลูกข้ามปีแล้วรอผลน่ะอันนี้ต้องระมัดระวังอาจไม่เป็นไปตามแผนนะคะหรือฟ้าฝนไม่เป็นใจหนักไปหรือไม่มีเลยเทวดาไม่เป็นใจเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่า เหมือน เหมือนจะมีปัญหานะคะอาจจะพูดได้ก็คืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ การ มันเป็นอาชีพเกี่ยวกับ มันเป็นความทุกข์ใจมากกว่าชาวราศีกุมจะกังวลใจและทุกข์ใจเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายมากหน่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าลูกใครจะคลอดเดือนนี้เดือน5พฤษภาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยจะค่อนข้างกังวลใจ โรคระบาดเอ่ยเอาลูกกลับบ้านยังไงเอ่ยนะคะอันนี้ล่ะค่ะคือ มันจะทำให้ชาวราศีกุม ไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายในช่วงนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของความไม่สบายใจแล้วกันนะทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินกันบ้างชาวราศีกุมเดือน5การเงินไม่มีขึ้นสักใบเลยไม่เด่นเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับการรักษา พยาบาลนะคะการคลอดลูกการคลอดบุตรนะคะจะมีโอกาสเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกุมบางดวงชะตามีเกณฑ์เดินทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ งานสีดำนะคะหรือว่าได้รับข่าวในเรื่องงานสีดำก็มีโอกาสเดินทางด้วยแต่พอสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภานะคะเป็นสัปดาห์ที่ดีและปลอดโปร่งที่สุดของชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นสัปดาห์สุดท้ายน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ ได้เงินที่สุดหรือ ผลของการพยายามผลของการฟันฝ่าผลของการแข่งขันการสอบการทำทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลในสัปดาห์ที่4ของเดือน5นะคะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะโรคภัยไข้เจ็บคุณจะหายในประมาณสัปดาห์ที่4ของเดือนพฤษภานะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะ วิธีการแก้เคล็ดดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะแนะนำเลยนะคะการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมคือทำบุญกับโรงพยาบาลมูลนิธินะคะผ้าดิบผ้าขาวโรงศพศพไร้ญาติสร้างเมรุเผาศพแบบนี้ดีมากๆเลยใครบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่บูชาถึงสวดมนต์ทุกคืนใครบูชาองค์ครุฑอยู่สวดมนต์บริกรรมคาถาทุกค่ำคืนจะเป็นมงคลสูงสุดสำหรับคุณและป้องกันพยานอันตรายด้วยค่ะส่วนใครก็ตามที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะเพราะว่าไพ่จิตวิญญาณเยอะมากๆจริงๆนะคะบางที เขาเรียกว่าเฮง เราทำแล้วมันเฮงก็จริงแต่ถ้าเราเชื่อและศรัทธาบางสิ่งบางอย่างจะทำให้เราเฮงมากขึ้นนะคะคือแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันขึ้นมาว่าทำให้ชาวราศีกุมค่อนข้างเชื่อด้านเนี้ยค่อนข้างถ่ายเทใจเป็นเรื่องของความเชื่อค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะคะเข้า คนที่มั่นใจในศักยภาพตัวเองก็หาที่พึ่งทางใจเครื่องยึดเหนี่ยวกำไลหินบ้างแบบที่หมอว่าใส่บ้างก็มีโอกาสซื้อหามาใช้เหมือนกันเนาะทีนี้เราไปดูเรื่องของความรักความรักของชาวราศีกุมพฤษภาเดือน5นี้นะคะชาวราศีกุมนะคะความรักหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปค่ะเพราะเดี๋ยวต้องดูว่าติดวิบากกรรมความรักหรือว่ามีคนเข้ามาท่าทางแบบไหนลักษณะผิวพรรณแบบใดอายุมากอายุน้อยเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพูดถึงคู่รักกับสามีภรรยา คู่รักนะคะจะมีเกณฑ์รักกันแล้วหึงหวงหึงแรงหึงโหดอาจจะแบบว่าพูดจาใส่กันแรงๆมีการหึงกันเกิดขึ้นสามีภรรยาจะมีความกังวลใจนะคะจะมีดวงชะตาในเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานเป็นที่ตั้งนะคะก็จะเป็นเรื่องของบุตรหลานและบุคคลที่มีอายุสูงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่คู่รักจะหึงแรงหวงแรงห่างสายตาไม่ได้เลยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังทีนี้เราไปดูในเรื่องของสีมงคลกันบ้างสีมงคลของชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมไม่ใช่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เพราะฉะนั้นคนราศีกุมนะคะสีมงคลของคุณนะคะไม่มีคำว่าสีกาลกินีนะเป็นสีมงคลพบปะหรือผู้หลักผู้ใหญ่แต่งสีนี้แล้วเป็นนิมิตหมายที่ดีคือสีขาวค่ะขาวเท่านั้นเลยนะคะสีขาวหรือสีกีบบัวขาวแล้วก็มีบัวสีชมพูอ่อนๆได้หมดขาวล้วนได้หมดเป็นสีมงคลของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมค่ะชาวราศีกุมค่ะ เลขเด่นบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของชาวราศีกุมนะคะจะเป็นเลข1 4 1 5 1 4 5 1 4 5 8 เลข4ตัวไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีอยู่ถ้าไปงานเกี่ยวกับเรื่องงาน ขาวดำงานศพอะไรเงี้ยเลขคนตายอาจจะให้โชคได้นะคะแต่มันจะไม่ให้ตรงๆกลับไปกลับมาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหน่อยนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะดวงของคุณอ่ะมันเป็นดวงที่เตรียมแผน1แผน2ตลอดเลยถ้าอยากได้โชคทางเกี่ยวกับเรื่องของอายุคนตายนะคะทีนี้ชาวราศีกุม หมอว่าแนะนำแบบนี้วิธีการทำบุญทำไปแล้วดวงมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในช่วงของ2สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาเนี่ยแนะนำว่าทำบุญตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะจะช่วยทำให้ดวงของเราเนี่ยมันโปร่งใสมันไม่ขุ่นมัวนะคะของแบบนี้เรามองไม่เห็นแต่ทำก็ไม่เสียหลายนะคะและดีไม่ดีการทำในเวลานี้ก็เหมือนเป็นการช่วย ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ในยุคที่โรคระบาดเนี่ยการทำบุญการเสียสละเป็นสิ่งที่ดีแก้เคล็ดดวงเราด้วยนะคะฝากเอาไว้สำหรับชาวราศีกุมใครถูกใจใครชอบใจใครแชร์เป็นวิทยาทานมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอแชร์ออกไปให้เพื่อนเราชาวราศีกุมอาจจะเป็นพ่อแม่เขาได้ทำบุญเสริมดวงชะตาและ ระวังในเรื่องของสุขภาพในช่วง2สัปดาห์แรกด้วยใครแชร์ออกไปเป็นบุญกุศลจริงๆค่ะแชร์ออกไปให้เพื่อนของเราให้ญาติพี่น้องของคนหรือพ่อแม่ของใครสักคนที่เขาชาวราศีกุมได้ระมัดระวังนะคะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ